ทักทายกำลังใจกันได้นะจ๊ะพี่น้อง ทักทายกำลังใจกันได้นะจ๊ะ ได้นะคะยืนยันตัวตนจ้าเดี๋ยวลองถามเพื่อนดูสิว่า เสียงสะดุดไหมพี่น้องเสียงสะดุดไหมสะดุด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะพี่น้องเสียงเสียงสะดุด เสียงสะดุดไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะอย่างนี้ลองมาใหม่เนาะมันจะหายหรือเปล่าเนาะ อ่าเพื่อนๆลองเข้ามาทักทายค่ะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจกันน้อง ทักทายกันเข้ามาได้จ้า สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีทุกคนที่มาเบิ่งย้อนหลังนำเด้อจ้าพี่น้องมาเป็นว่าเบื้องต้น อ่าไม่ค่ะ พอแต่ก่อนก็ไม่เคยเป็น ทักทายกำลังใจกันได้นะจ๊ะ นี่บดีเรื่องไหน ก็เป็นเป็นเพราะ Wi-Fi อย่างนี้ก็มาใช้เน็ตหลายเดือนแล้วตอนนี้เนาะเย็นนี้ก็ถ้าเสียงมันสะดุดเหมือนเดิมเย็นนี้ก็จะลงนะคะเพื่อนเนาะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพื่อนเนาะยืนยันตัวตนค่ะ นี่บดีเรื่องไหน ก็เป็นเป็นเพราะ Wi-Fi อย่างนี้ก็มาใช้เน็ตหลายเดือนแล้วตอนนี้เนาะนะคะยืนยันตัวตนจ้า เดี๋ยวลองถามเพื่อนดูสิว่า เสียงสะดุดไหมพี่น้องเสียงสะดุดไหมสะดุดไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะพี่น้องเสียงเสียงสะดุด เสียงสะดุดไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะอย่างนี้ลองมาใหม่เนาะมันจะหายหรือเปล่าเนาะ อ่าเพื่อนๆลองเข้ามาทักทายบ้างหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจกันน้อง ทักทายกันเข้ามาได้จ้า ไปมาแวะทักทายได้นะจ๊ะ นี่อย่างนอกหนอง คุณยายสวัสดีทุกคนที่มาเบิ่งย้อนหลังนำเด้อจ้าพี่น้องมาเป็นว่าเบื้องต้น อ่าไม่ค่ะรอบแรกอ่ะเพื่อนเพื่อน สะดุดไหมคะ สะดุดเดิมใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะพี่น้องเสียงเสียงสะดุด เสียงสะดุดไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะอย่างนี้ลองมาใหม่เนาะมันจะหายหรือเปล่าเนาะ อ่าเพื่อนๆลอง เข้ามาทักทายหลายเดือนแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ไวไฟเพิ่งใช้ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานเช้าตอนนี้ก็คือตอนนี้ปิดไฟไปแล้วก็ มานะคะยืนยันตัวตนจ้า เดี๋ยวลองถามเพื่อนดูสิว่า เสียงสะดุดเพราะพี่น้องเสียงสะดุดไหมสะดุด เน็ตอ่าได้เดือนนะคะเพื่อนๆก็ลองดูว่าอาจจะสะดุดคือเก่าว่าจากเพื่อนๆเนาะค่ะ ทักทายกันได้นะคะ มาแวะทักทายได้นะคะคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจกำลังใจค่ะเพื่อนๆ ทักทายกัน ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะพี่น้องเสียงเสียงสะดุด เสียงสะดุดไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะอย่างนี้ลองมาใหม่เนาะมันจะหายหรือเปล่าเนาะ เพื่อนๆลองเข้ามาทักทาย ไปผ่านมาแวะทัก ไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะ นี่อย่างนอกหนอง รอบแรกอ่ะเพื่อน สะดุดไหมคะ สะดุดเดิมใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ ไหมเสียงสะดุดพอจ้า ถ้าสะดุดจะได้ลงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ ไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะ นี่อย่างนอกหนอง สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะเน็ตเป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่สัญญาณไม่เย็นนี่ไม่แน่ใจเพื่อนๆลองทักทายเข้ามาดูสิว่าเน็ตใช้ได้เนาะ ถ้าใช้ไม่ได้ ผ่านมาแวะทักทายได้นะคะคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจกำลังใจค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันดีค่ะ ไม่ละไม่ลงเนาะ รอบแรกอ่ะเพื่อนเพื่อน สะดุดไหมคะ สะดุดเดิมใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พอแต่ก่อนก็ไม่เคยเป็น ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างเสียงเสียงขัดขัดไม่หายไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่เพื่อนทุกคนสวัสดีเฟซบุ๊กสวัสดี เน็ตอ่าได้เลยนะคะเพื่อนๆก็ลองดูว่าอาจจะสะดุดคือเก่าว่าจากเพื่อนๆเนาะค่ะ ทักทายกันได้นะจะได้ลงเนาะ เป็นยังไงบ้างเสียงเสียงขัดขัดไม่หายไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีว่าจะเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆเนาะ เสียงสะดุดค่ะพี่น้องไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะ ก็ใช้ ไวไฟ ตอนนี้มาเปิดเน็ตเย็นนี้ก็ถ้าเสียงมันสะดุดเหมือนเดิมเย็นนี้ก็จะลงนะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะมายืนยันตัวตนค่ะ นี่บดีเรื่องไหน ก็เป็นเป็นเพราะ Wi-Fi อย่างนี้ก็มาใช้เน็ตรายเดือนแล้วตอนนี้เนาะ เนาะ การเชื่อมต่อช้าเป็นอะไรเนาะเนาะ ไม่ได้เลย ผ่านมาแวะทักทายได้นะคะคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจกำลังใจค่ะเพื่อนๆ ผ่านมาแวะทักทายได้นะคะคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจกำลังใจค่ะเพื่อนๆ ทายกันไหมเสียงสะดุดพอจ้า ถ้าสะดุดจะได้ลงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ไม่เลย จ้าเดี๋ยวนี้ก่อนนะเพื่อนเนาะไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะพี่น้องเสียงเสียงสะดุด เสียงสะดุดไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะอย่างนี้ลองมาใหม่เนาะมันจะหายหรือเปล่าเนาะ เพื่อนๆลองเข้ามาทักทาย มาแวะทัก หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะน้อง ทักทายกันเข้ามา ได้จ้า ไม่เลย จ้าเดี๋ยวนี้ก่อนนะเพื่อนเนาะค่ะจะเป็นยังไงเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เสียงสะดุดค่ะพี่น้องไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะ ก็ใช้ Wi-Fi ตอนนี้มาเปิดเน็ต ยายละมูนถ้าใครเข้ามาได้นะคะอยากรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าขึ้นรอบสองแล้วเสียง เสียงสะดุดเนาะ การเชื่อมต่อช้าเป็นอะไรเนาะเนาะ ไม่ได้เลย